วิธีเลือกใบหูกวางตรงนี้มันมีอยู่หลายต้นนะครับ ฝั่งโน้นมีด้วยสองสามต้นนะครับ ตรงโน้นครับผมจะไม่เอานะ ผมจะมาเอาต้นตรงเนี้ยนี่ตรงนี้เลยครับติดศาลาตรงเนี้ยทางด้านติดเหนือเนี้ย เอาแบบนี้นะครับผมพอมักแล้วก็ นี่เป็นที่ทองสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้กันแล้วนะครับชีวิตง่ายๆความสุขก็หากันได้ง่ายๆนะครับ วันนี้แต่รถจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เรียกว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่านะเกี่ยวกับเรื่องใบหูกวางนะครับที่แต่รถชายนะครับผมว่าแต่รถเลือก ต้นหูกวางแบบไหนนะครับใบมันเป็นลักษณะพันธุ์นะครับที่ว่า เอามามัก แล้วก็เอามาจ่ายกับปลาเนี่ยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ที่ว่า ปลาของแต่รถนี่ฉีดน้ำหน่อยนะครับเรียกว่า ปลาข้ามปีก็มีนะครับผมตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็เกือบจะครบขวบแล้วบางตัวก็ยังอยู่นะครับผมบางตัวก็แบ่งปันไปให้ FC แล้วนะครับมากมาย แต่บางส่วนก็ไม่มังเก่ามั่งนะครับส่วนที่ว่าตรงนี้สมังนะครับนี่ถือว่าเป็นปลาเก่าเลยนะประมาณสักเป็นเกือบ10 เดือนแล้วนะแต่เราก็ยังเลี้ยงเอาไว้ไม่ต้องบางตัวก็ปลาไปปล่อยนอกมานะครับแต่ว่าก็ไม่บอกใครว่าไปปลาไปปล่อยนะครับ บางส่วนก็เก็บไว้กลางปีนะครับไม่มีการฉีดน้ำไม่มีดีดไม่มีอะไรอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าน้อยนะครับผม ถึงไส้ลักนะครับก็คือเนี่ยแต่ว่าคงเกี่ยวกับเรื่องใบหูกวางนี่แหละนะ แล้วครับ เป็นใบพืชที่สำคัญมากเลยนะครับหลายๆท่านนี่ก็ คิดว่าดีว่าใบชีเสียดบางคนคิดว่าแบบนั้นนะบางแต่รถนี่ก็ไม่เคยจ่ายใบชีเสียดนะครับผม จ่ายถ้าไม่จ่ายใบตองก็จ่ายใบหูกวางเนี่ย ถึงมีลักษณะเกณฑ์การเลือกของตารถนะครับว่าตารถเลือกใบหูกวางมันหรือไปเลยกันนะครับผมคลิปนี้ครับมีคำตอบครับผม วันนี้ผมพามาที่ภูตูเด็มนะครับผม วันนี้เรามีนัดกับต้นนี่ครับผม ใบหูกวางครับที่อยู่ข้างล่างผมนะเดี๋ยวผมจะให้พ้นนะครับว่า ใบต้นหูกวางตอนนี้นะครับห่างจากบ้านผมมา เป็น5 โลแล้ววะนะครับแล้วตรงนี้ผมจะให้พ้นว่าใช้ที่ผมเหมาใบหูกวางตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันจะมีอยู่สองสามต้นนะครับ นี่ ฝั่งนี้ผมจะอยู่ฝั่งทางทิศตาทางทิศเหนือนะครับผม ฝั่งโน้นที่มีศาลาอยู่นะครับตรงโน้นจะเป็นทางทิศใต้ฝั่งนี้ผมจะทางทิศเหนือนะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับวิธีเลือกใบหูกวางตรงนี้มันมีอยู่หลายต้นนะครับ ฝั่งโน้นมีด้วยสองสามต้นนะครับตรงโน้นครับผมจะไม่เอานะผมจะมาเอาต้นตรงเนี้ยนี่ตรงนี้เลยครับติดศาลาตรงเนี้ยทางด้านติดเหนือเนี้ย ตอนนี้ก็มีใบอยู่บ้างนะครับใบหูกวางตอนนี้มันไม่ค่อยตัดใบนะครับเราจะนั้นมีน้อยแล้ววะ ตอนนี้นี่ผม เอาไปใจมักใบหูกวางอยู่เฮ้ยพามัก ปลากัดอยู่นะครับบางทีมันอยู่ตรงนู้นนะบนศาลาตรงนี้แต่เราอย่าเอาเลยนะ เราข้างล่างพ่อนะครับผม ตรงนี้มักแล้วรู้สึกว่าปลาจะไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยปลื้อนะครับพอดีมัน มักแล้วรู้สึกว่า ปลาจะอาการดีมากนะครับผมไม่ค่อยมีพิษมีภัยตรงนี้น้องก็กระจายอยู่นะครับก็แนะนำมาแล้วผมก็เลย เหมาตรงนี้นะ เนี่ยเราเก็บไปช่วงนี้มัน อาจจะใบน้อยแล้วนะ ตรงนี้อาจจะอยู่ไปในน้ำมั้งอะไรมั้งนะครับผม เราเก็บใบปันนี้ไปก่อนก็ไม่ปลื้อนะครับผมไปล้างน้ำตากแดดตะกี้นี่ใบตรงนี้มัน อ่อนก็ไม่เป็นรานะเหนียวนะครับ เลือกใบดีๆนะครับสภาพดีๆปันนี้นี่สังเกตไหม นี่ใบจะดีมากเลยนะครับผม นี่เราไปล้างน้ำตากแดดนะครับผมนี่ดีเลยนะครับ ใบกวางนี่ถือว่า คุณภาพดีนะครับ บางคนว่าไอ้ยะต้องละเอียดถึงขนาดนี้เลย ต้องละเอียดครับผมปลากัดนี่ต้องตะหนุตะนอมกันอย่างดี นะ จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผม นี่นะก็ไม่เลย นี่แหละมันกัน แทบจะไม่มีจุดดำๆให้เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเลยอีกตอนนึงที่ผมจ่ายอยู่นะครับว่าคุณภาพแตกต่างกันเลย นะ ก็มาเลยใบหูกวางกันอีกตอนนึงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดกุงรานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่ความแตกต่างกันนะครับ ว่า ใบหูกวางที่นี้กับ ที่ตัวเด็มมันแตกต่างกันเป็นปีนะครับผม จะสังเกตว่าตอนนี้ใบหูกวางนี่เขียวตั้งต้นเลยนะครับ อาจจะว่าไม่ถึงฤดูปัดใบทีแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอหาได้อยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ใบยังไม่แห้งดีนะครับผม นะเดี๋ยวเราต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับ ตากสัก2-3 แดดก็ได้นะครับ เนี่ยครับใบแบบนี้ไม่ต้องกลัวเหนียวนะครับผมนี่ตบลกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกความแตกต่างกันนะ ว่าที่โปรโตเดมกับ ที่ลาดนัดตรงนี้นะครับผมมันแตกต่างกันหรือ เอากับหน้าที่นี้เรามาเรียกความแตกต่างกันนะ ระหว่าง ใบหูกวางจากโปรโตเดมนะครับกับใบหูกวางตลาดนัดของร่านะครับผม อันนี้ก็โปรโตเดมนะ อันนี้ก็ ตลาดนัดของร่ามาเลย นี่ส่วนใหญ่แล้วจากโปรโตเดมนี่จะเองแล้วแหละ นี่จะเองนะ นี่ของร่านี่ มันไม่ค่อยรวงนะครับผม แต่ ได้ไงว่าอย่างสดๆกันมากนะครับแต่เรามาตักเดทได้นะครับผม นี่เนี่ยความตักนี่ความแตกต่างเนี่ยของกรุงราเห็นไหมครับ นี่นะ นี่ก็โปรโตเดมนี่ใบแตกต่างกันเลยแหละ เห็นไหม เนี่ยผมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผลอะไรมากมายนะ เนี่ยผมว่ามาลองเล่กันนะครับเคย คิดว่าตรงนี้มันใจพ้นไม่ก็ดีนะครับใจแล้ว อาจจะมีพิษต่อปลาหรือว่าแบบไหนนะครับหรือใจไม่ดีลองคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผม แต่ผมนี่ชอบแบบนี้มากกว่านะครับมันแหละมันดูดีไม่ใช่ไรเนี่ยแหละ เนี่ยว่าไม่ค่อยเป็นเพลเลยนะเนี่ย เนี่ยได้เลยนะครับนี่ นี่ปันนี้นะครับผม แต่ถ้าติดละนัดกุงรานี่ไหมครับปันนี้หมดนะผมกระบุดเก็บมานะใต้เน้นกัน เนี่ยสมัครเป็นแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ work นะ ที่เราไปเก็บแต่สมัยก่อนก็เป็นลักษณะปันเนี้ยครับเนี่ย นี่ที่ตลาดนัดกุงรานะ ผมว่าอันนี้ก็ต้องเป็นโกพิจารณาเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปตักกันได้เลยนะครับผม ไอ้ตรงนี้ไอ้ก้องโปรตุเดมนะ ตรงนี้ก็ ตลาดนัดนะเดี๋ยวจะตักให้เลย ตักสักๆกันเลยนะครับผม ไม่ต้องมีการกรองกันไรกันเนาะ เดี๋ยวให้ตาตากัน นะลองเลยจากข้างบนแตกต่างกันไหม นะ นี่นะมักประมาณ3 วันนะครับผม เนี่ย นี่ใบไม้ก้อง โปรโตเดมนะครับ จะเห็นว่ารับเรียบนะครับผม นี่โค้งตลาดนัด พอเวลามันลงน้ำก็ดูดีจะได้นะแต่นี่สังเกตเห็นไหมครับ นี่มันก็โรยมันเป็นมันปุมันเปื่อยเร็วนะ นี่ถ้ามักนานๆก็หวานนะมันรู้แล้วทีนี้ตรงเนี้ยครับมันทำให้เกิดตะกอนทีนี้หวานเนี่ย นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมไปเลย ความแตกต่างกันเลยนะครับ มีกล้อง ประตูเด็มกับตลาดนัด นะ มาเลยหน้ามาที่นี่นะครับผม เอาไปเลย ปึ๊บ ยกกันไปเลยเลยนะครับผมภาพเปรียบเทียบเลยเสีย ทางตรงในลาวที่นี่ ทางนี้ อันนี้ใบไม้เพิ่งเก็บมานะครับผมในเลย อะไรน้ำก่อน นี่ว่าจะจัดเรื่องทั้งปีในยกนี้เอาก่อนนะครับผม อันนี้ใบหูกวาง เข้มความเข้มข้นรู้สึกว่าจะเข้มกว่าตะกี้นะของตลาดนัดแบบนี้ ของผู้ตัวเด็ม แต่ความใสก็ยังใสเลยแล้วนะ นี่สีสวยนะครับผม นี่เข้มข้นครับสกิด นี่ส่วนใหญ่ผมแต่ต่อไปจะผมว่าจะเปลี่ยนมาใช้ตอนนี้แหละนะไก่ตะกิดก็ไม่ปลื้อแต่ว่าเหลือกแบบว่าคุณภาพดีทิดนะครับ เดี๋ยวลองเติมเลนนี่นะ ลองเติมเลนใน แก้ว ในโลนะครับน้ำนี่ก็ประมาณ 1,200 ซีซีนะครับผม เติมประมาณนี้ ลองเลย เราจะเห็นไหม ในระดับนั้นนี่ก็ได้นะครับพอเราเติมไปเท่าไหร่นะมันเท้าๆกันเนาะ อ่ะนี่ประมาณนี้นี่ เนาะ หรือมันกับความใส อันนี้เข้มมากิดนะ โอเคอยู่นะเห็นไหมครับความแตกต่างมันจะมีเหมือนกันแหละ ก็ใบหูกวางถือว่าเป็นยาขนาดเอกเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปลากัดเลยนะครับเป็นทางยาทางป้องกันทางรักษาไปในตัวด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นยาวิเศษนะครับจากธรรมชาตินะครับผม อันนี้ก็เรียกว่าที่ว่าเขาเรียกว่ามีสารตินนินเลยนะทำให้ปลาอารมณ์ดีคึกคักนะครับผม นะครับปันซื้อก็ลองเอา คลิปนี้ไปพิจารณากันเลยนะครับ นี่ครับผมใบหูกวางสวยๆแบบนี้นะครับหรือว่าแบบนี้ผมว่าถ้าเลือกได้เราเลือกแบบนี้ดีกว่านะครับผมนะ ใบมันเป็นแบบนี้เลยว่านะคือไอ้นี่ก็มันอยู่ที่ ก็เรียกว่าอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ปันเพื่อเดี๋ยวคอยเล่ตัวหน้าเลยว่ามันเป็นแบบนี้ไหมนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วผมว่าไม่น่าจะจ่ายนะครับผม ก็ถือว่าดีเลยนะ เอาแบบนี้นะครับผมพอมักแล้วก็ นี่เป็นที่ทองสวยๆเลยนะครับ ผมว่าถ้าเลือกได้เราต้องเลือกให้ดีที่สุดนะครับ มันเกรดนั่นแหละเกรดนั่นแหละคือว่า ส่วนเกรดนี้มันจะเป็นเกรด3นะ หรืออันนี้เกรด4เราต้องเกรด4เลยใช่ไหมแต่เราเรียนหนังสือเหมือนกันนะครับใบหูกวางก็เหมือนกันเลยนะครับเราก็ติดเกรดดีว่านะครับผมเรียกว่าเลือกคุณภาพถึงว่ามาลองใจเลยแต่ว่า เราเลี้ยงแล้วน้ำดีน้ำใสแล้วก็ คือน้ำมันไม่ตกข้นนะครับมันไม่ข้นหายนะครับน้ำเสีย ยากเลยเนี่ยถึงปลากับป่วย ยากนะครับแสดงว่า ใบหูกวางตอนนั้นก็ใช้ได้ผลนะครับเพราะว่าพืชในแต่ละต้นในแต่ละพื้นที่นะครับ มันไม่เหมือนกันบางต้นเนี่ยจะทำให้มึนโมนะครับผมว่านะบางต้นก็ดีอะไรแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าแต่ละท่านนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไหมนะครับถ้ามีก็ หรือว่าแตกต่างกันไปนะครับแต่ก็บอกกันมั้งนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพื่อเราจะได้อนุรักษ์เรื่องปลากัดเอาไว้ให้คงคู่กับ ประเทศไทยคู่กับโลกใบนี้ตลอด ไปนานๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ